ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อในมาตรา หกสิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ มาตรา หกสิบสี่ทับหนึ่ง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยพ้นจากตำแหน่ง ในกรณีดังต่อไปนี้นะครับวงเล็บหนึ่งเนี่ยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพ้นจากตำแหน่งรองนายกก็พ้นด้วยนะครับ วงเล็บสองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง วงเล็บสามตาย วงเล็บสี่ลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บห้าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา ห้าสิบแปดทับสี่ วงเล็บหกกระทำการฝ่าฝืนมาตรา หกสิบสี่ทับสอง วงเล็บเจ็ดถูกจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก วงเล็บแปดผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา เก้าสิบสอง นะครับ ต่อมาเนี่ยในวรรคต่อมานะครับให้นำความในวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่วงเล็บหกและวงเล็บเจ็ดเนี่ยมาบังคับใช้กับการพ้นจากตำแหน่งของเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยโดยอนุโลมนะครับ วรรคต่อมาให้นำความในมาตรา หกสิบสี่ วรรคสองและวรรคสามเนี่ยมาใช้บังคับแก่รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยโดยอนุโลม มาตรา หกสิบสี่ทับสอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้องไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับวงเล็บหนึ่ง ดำรงตำแหน่งหรือปฏิบัติหน้าที่อื่นใดในส่วนราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจ เว้นแต่ตำแหน่งที่ดำรงตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายหรือเป็นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดินหรือตามนโยบายของรัฐบาล วงเล็บสองรับเงินหรือประโยชน์ใดๆเป็นพิเศษจากส่วนราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจนอกเหนือไปจากที่ส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจปฏิบัติกับบุคคลในธุรกิจการงานตามปกติ วงเล็บสาม เป็นผู้มีส่วนได้เสียในสัญญาหรือกิจการที่กระทำหรือจะกระทำกับหรือให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้น หรือมีส่วนได้เสียในสัญญาหรือกิจการที่กระทำหรือจะกระทำกับหรือให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลอื่นโดยมีพฤติการแสดงให้เห็นว่าเป็นการต่างตอบแทนหรือเอื้อประโยชน์ส่วนตนระหว่างกัน ทั้งนี้เนี่ยไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม วรรคต่อมาบทบัญญัติมาตรานี้มิให้ใช้บังคับกับกรณีที่บุคคลดังกล่าวตามวรรคหนึ่งเนี่ยได้รับเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ หรือเงินปีพระบรมวงศานุวงศ์หรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันและมิให้ใช้บังคับกับกรณีที่บุคคลดังกล่าวตามวรรคหนึ่งรับเงินตอบแทนค่าเบี้ยประชุมหรือเงินอื่นใดเนื่องจากการดำรงตำแหน่งกรรมาธิการของรัฐสภา สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสภาท้องถิ่นอื่นหรือกรรมการที่มีกฎหมายบัญญัติให้เป็นโดยตำแหน่ง วรรคต่อมาให้นำความในวงเล็บสามเนี่ยมาใช้บังคับแก่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยโดยอนุโลมนะครับในวงเล็บสามก็คือเป็นผู้มีส่วนได้เสียในสัญญาหรือกิจการที่กระทำหรือจะกระทำกับหรือให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นหรือมีส่วนได้เสียในสัญญาหรือกิจการที่กระทำหรือจะกระทำกับหรือให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น โดยมีพฤติการแสดงให้เห็นว่าเป็นการต่างตอบแทนหรือเอื้อประโยชน์ส่วนตนระหว่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโดยทางตรงหรือทางอ้อม ในบทบัญญัติใน มาตรา หกสิบสี่ทับสอง วงเล็บสามเนี่ยนะครับให้นำมาบังคับใช้กับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยนะครับ ต่อมาในมาตรา หกสิบห้า ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ให้มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ให้สมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลและพนักงานส่วนตำบลเนี่ยนะครับเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ในวรรคต่อมาให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลและพนักงานส่วนตำบลซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่งตั้ง มีอำนาจเปรียบเทียบคดีละเมิดข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลได้ตามระเบียบและวิธีการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด เมื่อได้ชำระค่าปรับตามที่เปรียบเทียบภายในสามสิบวันนับแต่วันที่มีการเปรียบเทียบให้ถือว่าคดีเลิกกันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ ต่อมาในส่วนที่สาม อำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล มาตรา หกสิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ในมาตรา หกสิบเจ็ด ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย องค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่ต้องทำในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง จัดให้มีและบำรุงรักษาทางน้ำและทางบก วงเล็บหนึ่งทับหนึ่ง รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย การดูแลการจราจร และส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานอื่นในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว วงเล็บสอง รักษาความสะอาดของถนน ทางน้ำ ทางเดิน และที่สาธารณะ รวมทั้งกำจัด มูลฝอยและสิ่งปฏิกูล วงเล็บสาม ป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อ วงเล็บสี่ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วงเล็บห้า จัดการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และการฝึกอบรมให้แก่ประชาชน รวมทั้งการจัดการหรือสนับสนุนการดูแลและพัฒนาเด็กเล็ก ตามแนวทางที่เสนอแนะจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา วงเล็บหก ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ วงเล็บเจ็ด คุ้มครองดูแลและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วงเล็บแปด บำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น วงเล็บเก้า ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ทางราชการมอบหมาย โดยจัดสรรงบประมาณ หรือบุคลากรให้ตามความจำเป็นและสมควร มาตรา หกสิบแปด ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจัดทำกิจการในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลดังต่อไปนี้นะครับ จะแตกต่างกันนะครับ ในข้อในมาตรา หกสิบเจ็ด เนี่ย เขาจะใช้คำว่า องค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่ต้องทำในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในมาตรานี้ในมาตรา หกสิบเจ็ด นะครับ ใช้คำว่ามีหน้าที่ต้องทำ ส่วนในมาตรา หกสิบแปด เนี่ยนะครับ เขาใช้ข้อความว่า องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจัดทำกิจการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง วงเล็บหนึ่งก็คืออาจจะให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร วงเล็บสอง ให้มีและบำรุงการไฟฟ้าหรือแสงสว่างโดยวิธีอื่น วงเล็บสาม ให้มีและบำรุงรักษาทางระบายน้ำ วงเล็บสี่ ให้มีและบำรุงสถานที่ประชุม การกีฬา การพักผ่อนหย่อนใจ และสวนสาธารณะ วงเล็บ ห้า ให้มีและส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรและกิจการสหกรณ์ วงเล็บ หก ส่งเสริมให้มีอุตสาหกรรมในครอบครัว วงเล็บ เจ็ด บำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร วงเล็บ แปด การคุ้มครองดูแลและรักษาทรัพย์สินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน วงเล็บ เก้า หาผลประโยชน์จากทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ สิบ ให้มีตลาดท่าเทียบเรือและท่าข้าม วงเล็บ สิบเอ็ด กิจการเกี่ยวกับการพาณิชย์ วงเล็บ สิบสอง การท่องเที่ยว วงเล็บ สิบสาม การผังเมือง นี่คือตามบทบัญญัติในมาตรา หกสิบแปด องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจัดทำกิจการเหล่านี้ในเขตได้นะครับ ต่อมาในมาตรา หกสิบเก้า อำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลตามมาตรา หกสิบหก และมาตรา หกสิบเจ็ด และมาตรา หกสิบแปด นั้นไม่เป็นการตัดอำนาจหน้าที่ของกระทรวงทบวงกรมหรือองค์การหรือหน่วยงานของรัฐในอันที่จะดำเนินกิจการใดๆเพื่อประโยชน์ของประชาชนในตำบล แต่ว่าจะต้องแจ้งให้องค์การบริหารส่วนตำบลทราบล่วงหน้าตามสมควร ในกรณีนี้เนี่ยหากองค์การบริหารส่วนตำบลมีความเห็นเกี่ยวกับการดำเนินกิจการดังกล่าวให้กระทรวงทบวงกรมหรือองค์การหรือหน่วยงานของรัฐนำความเห็นขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยไปประกอบการพิจารณาดำเนินกิจการนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามบทบัญญัติมาตรา หกสิบเก้า ถึงแม้องค์การบริหารส่วนตำบลจะมีบทบาทมีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลในเรื่องต่างๆนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับ เขาก็ไม่ตัดนะครับถ้ามีในส่วนของกระทรวงทบวงกรมหรือองค์กรหน่วยงานของรัฐที่จะไปดำเนินกิจการที่เป็นประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่นะครับแต่มีข้อแม้ก็คือจะต้องแจ้งให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลทราบล่วงหน้าด้วยนะครับและในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็สามารถที่จะมีความเห็นในเรื่องของการดำเนินกิจการดังกล่าวได้นะครับ ต่อมานะครับในมาตรา หกสิบเก้าทับหนึ่ง การปฏิบัติงานตามหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีและให้คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดทำแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบล การจัดทำงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างการตรวจสอบการประเมินผลการปฏิบัติงานและการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับ โดยทั้งนี้เนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับว่าด้วยการนั้น และหลักเกณฑ์วิธีการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ ต่อมาในมาตรา เจ็ดสิบ เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้เนี่ยให้องค์การบริหารส่วนตำบลมีสิทธิ์ได้รับทราบข้อมูลและข่าวสารจากทางราชการในเรื่องที่เกี่ยวกับการดำเนินการกิจการของทางราชการในตำบล เว้นแต่ข้อมูลหรือข่าวสารที่ทางราชการถือว่าเป็นความลับเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ต่อมานะครับในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะออกข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อใช้บังคับในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งต่อกฎหมายเพื่อปฏิบัติการให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล หรือเมื่อมีกฎหมายบัญญัติให้องค์การบริหารส่วนตำบลออกข้อบัญญัติหรือให้มีอำนาจออกข้อบัญญัติ ในการนี้นะจะกำหนดค่าธรรมเนียมที่จะเรียกเก็บและกำหนดโทษปรับผู้ฝ่าฝืนด้วยก็ได้นะครับแต่มิให้กำหนดโทษปรับเกิน หนึ่งพัน บาทเว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ วรรคต่อมาเนี่ยร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลจะเสนอได้ก็แต่โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือราษฎรในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นนะครับ ในวรรคต่อมา เมื่อสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายอำเภอให้ความเห็นชอบร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลตามวรรคหนึ่งแล้วเนี่ย ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลงชื่อและประกาศเป็นข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลต่อไปนะครับ วรรคต่อมา ในกรณีที่นายอำเภอไม่เห็นชอบด้วยกับร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลใดให้ส่งคืนสภาองค์การบริหารส่วนตำบลภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่นายอำเภอได้รับร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลดังกล่าว เพื่อให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาทบทวนร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นใหม่ หากนายอำเภอไม่ส่งร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลคืนสภาองค์การบริหารส่วนตำบลภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่นายอำเภอได้รับร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลดังกล่าว ตรงนี้นะครับเขาให้ถือว่านายอำเภอเนี่ยเห็นชอบกับร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นนะครับ วรรคต่อมา เมื่อสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาทบทวน ร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลตามวรรคสี่แล้วเนี่ย มีมติยืนยันตามร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลเดิมด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สองในสาม ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลงชื่อและประกาศเป็นข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลได้โดยไม่ต้องขอความเห็นชอบจากนายอำเภอ แต่ถ้าสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไม่ยืนยันภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลคืนจากนายอำเภอหรือยืนยันด้วยคะแนนเสียงน้อยกว่า สองในสาม ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่เนี่ยให้ร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นตกไปนะครับ ต่อมาในมาตรา เจ็ดสิบสอง การบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนตำบลให้เป็นไปตามกฎหมายนั้นนะครับ วรรคต่อมาเพื่อประโยชน์แก่กิจการขององค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลอาจขอให้ข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยไปดำรงตำแหน่งหรือปฏิบัติกิจการขององค์การบริหารส่วนตำบลเป็นการชั่วคราวได้โดยไม่ขาดจากต้นสังกัดเดิมทั้งนี้นะครับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้มีอำนาจอนุญาตได้ตามความจำเป็นและในกรณีที่เป็นข้าราชการซึ่งไม่อยู่ในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดให้กระทรวงมหาดไทยทำความตกลงกับหน่วยงานต้นสังกัดก่อนแต่งตั้งนะครับ ต่อมาในมาตรา เจ็ดสิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลอาจทำกิจการนอกเขตองค์การบริหารส่วนตำบลหรือร่วมกับสภาตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่นเพื่อกระทำกิจการร่วมกันได้นะครับทั้งนี้เมื่อได้รับความยินยอมจากสภาตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง และกิจการนั้นเป็นกิจการที่จำเป็นต้องทำและเป็นการเกี่ยวเนื่องกับกิจการที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของตนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตามบทบัญญัติในมาตรา เจ็ดสิบสาม เนี่ยนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลอาจทำกิจการนอกเขตได้นะครับ โดยอาจจะร่วมกับสภาตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือหน่วยบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่นนะครับ ตรงนี้สามารถกระทำร่วมกันได้ แต่ว่าจะต้องได้รับความยินยอมจากสภาด้วยนะครับ และกิจการที่ทำเนี่ยจะต้องเป็นกิจการที่อยู่ในอำนาจและหน้าที่ของตนเองด้วยนะครับ ครับสำหรับในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลก็ยังมีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามมาเรียนรู้กันต่อไปในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ